สวัสดีครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะมาวายสายไฟเข้า capacitor นะ สายไฟชุดใหญ่เลยนะครับ ชุดหลักเลย ก็เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดนึงครับ ทบทวนอีกนิดนึงนะ ก็ สีเหลืองนี่เป็น B นะครับ เนี่ยเนี่ย B ของ V บวกนะครับ หรือไม่ก็ของ ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะ ฝั่งฝั่งซ้ายนะ ขา B คือที่เข้า เข้า B นี่นะครับ ก็จะมาต่อตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะ สีเหลืองส่วนตรงเนี้ย ไอ้ตรงกาวเนี่ยไม่ได้ต่อ เพราะว่าผมมาเอาขานี้แทนแล้ว มันขาเดียวกัน เห็นไหมครับ ดูลายวงจรมานะเนี่ย มันเป็นขาเนี้ย สีน้ำตาลเนี่ยลายเดียวกัน ผมเลยจำมาแค่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นไฟบวกนะครับ เป็นไฟบวกขาเข้านะ ขาเข้า แล้วก็ไฟออกไปหาโมดูลนี่นะครับ คือผมไม่ได้ผ่านลายวงจรเฉยๆนะ คือผมเนี่ยเห็นไหม เอาตะกั่วมาขนานกันด้วยนะ เพื่อว่าให้ไฟวิ่งสะดวกนะครับ ส่วนตรง เอส พี เค อ่ะเขาให้มาจ้ำตรงปลายนี่ใช่ไหม ผมก็ลดขั้นตอนที่ว่าไม่ให้มันวิ่งผ่านแผ่น อ่าลายทองแดงของแผ่น พี ซี บี นะครับ ว่ามันเดี๋ยวมันจะร้อนกลางทางนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่าผมไปจ้ำเอากับอ่า อะไรขดลวด L เลยนะครับ เนี่ยขาออกของขดลวด L เลยนะ ที่มี R อยู่ในเนี้ย นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ ไอ อี อี อ่ะ อี อี ที่มาจากนี่อ่ะ เนี่ยที่ขนานมาจากเนี่ย ไฟมันจะวิ่งเข้าแล้วขยายออกมาเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ พอขยายมานี่ปุ๊บ จริงๆอ่ะเราสามารถต่อตรงเนี้ย เข้ามาที่ป้องกันลำโพงแล้วออกฟิวส์ได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาให้มาผ่านขดลวด L ก่อน พอผ่านขดลวด L เนี่ยมันจะต้องตีกลับมานะครับ พอตีกลับมาปุ๊บเนี่ย มันจะต้องเข้ามาในนี้ นี่เห็นไหมครับ ต้องเข้ามาในนี้ เพราะว่าจะให้วงจรตัวนี้เข้ามาหาไอ้ขดลวด L แล้วก็มาออกขานี้เห็นไหมครับ เพียงแต่ว่า ผมเอาสายไฟเบอร์ หนึ่งจุดห้า ช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแผ่นปริ้นบางๆนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวพอเวลามันดึงไฟ เพื่อมาผ่านขดลวดครับ เวลาโหลดหนักๆครับ มันจะร้อนนะครับ ผมก็เลยเอาสายไฟช่วยอีกหนึ่งแรงนะ ผมทำให้สองข้างนะ เพราะว่าไม่ให้เบสมันแผ่วนี่ครับ ผมช่วยให้อีกหนึ่งทางเลย ก็เดี๋ยวนะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นไฟสิบสองนะ สิบสอง ที่ว่าเอามาใส่ อ่า บิดไฟพัดลมนะครับ อยู่ใต้นี้นะ ผมบัดกรีเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ สีน้ำตาลน้ำตาลนะ มันต่อจากสีน้ำเงินไป ส่วนสี สีนี้ก็มาต่อไฟหน้าแท่น ไฟเก้าโวลต์ ส่วนตัวนี้เป็น L กับ R นะครับ ที่ว่าจะมาสั่งให้มันวิ่งนะครับ ผมก็ไปเอาหลังป้องกันลำโพงนะนี่นะครับ สีดำกับสีน้ำเงินนะ อ่า นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวนะอ่านี่ครับผมต่อจากหลัง relay แล้วนะเนี่ยสองตัวเนี้ย นะเห็นไหมอ่านี่ครับสีนี้ กับสีนี้ อันนี้ก็เป็นของฝั่ง เอส พี เค ที่มาต่อเข้านะครับ ขาออกก็ออกไปสีเหลือง เดี๋ยวผมจะลองข้างเดียวก่อนนะส่วนข้างนี้เว้นไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดมันจะไหม้มันจะไหม้ทีละข้างไงเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูข้างเดียวก่อน อ่านี่ไม่มีอะไรครับเดี๋ยว นี่ผมคว่ำลงนะ ก็เดี๋ยวผม อันนี้ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับไม่มีอะไรนะครับ ข้างเดียวก่อน อันนี้ก็ ไฟกาวนะครับจอมมาจากหม้อแปลงนะไฟตัวนี้ เป็นไฟ ห้าสิบโวลต์นะครับ อ่านี่นะครับห้าสิบศูนย์ห้าสิบนะครับ ก็คือสีแดงใน เอฟ ซี เขาต่อมาแล้วนะครับก็อันนี้เป็น เอ ซี นะครับห้าสิบ ห้าสิบนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบอันนี้สายศูนย์นะ สายศูนย์เดี๋ยวเราก็มาออกขานี้ เนี่ยเนี่ยขานี้เป็นบวกเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อขานี้เป็นบวกเอาบวกเนี่ยนะครับ มาเข้ากับฝั่งบวก capacitor นะครับ ก็มาเข้าฝั่งฝั่งนี้ อ่า นี่ครับมาเข้าฝั่งฝั่งบวก ก็คือฝั่งฝั่งที่เขาไม่ได้เขียนลบอ่ะถ้าฝั่งนี้ก็เขียนลบ ลบแล้วก็มาเอาขานี้โอเคครับเดี๋ยวผมต่อเสร็จเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับวายสายไฟเข้า capacitor แล้วนะ อ่าจากบวกฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ โค้งมานี่นะก็มาเข้าบวกของฝั่ง capacitor นะครับแล้วก็ลบนะครับที่ออก bridge จาก เอ ซี แล้วนะมันจะ bridge มาเป็นไฟกระแสตรงแล้วนะนี่นะครับก็มาเข้าฝั่งลบนะครับก็คือ ฝั่งนี้นะครับที่เป็นฝั่งลบ อ่าส่วนกาวนะครับ นี่นะครับสายไฟมันสุดแค่นี้พอดีนะเส้นนี้เส้นกาวเราก็ดึงมาเข้าลายกลางนะครับกาวนะครับ ส่วนอ่าสามเส้นนี้ นี่นะครับแดงเขียว ดำเนี่ยนะครับเส้นเล็กๆนี่นะครับก็คือไฟไฟเลี้ยงจากนี่นะครับ นี่นะครับเนี่ยนะ นะมันตึงไปหมดละ อ่าไฟเลี้ยงของ ของนี้นะผมต่ออยู่ใต้นี้นะเนี่ยนะ เนี่ยนะ ไฟเลี้ยงของ balance input นะเนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะลบกาวบวกก็คือเอาไปจากนี่เลยนะเนี่ย จากชุดใหญ่นี่เลย ส่วนกาวที่มาเข้านี่นะ อ่าตรงเนี้ยเราก็จำ แล้วก็เอามาลงกล่องเลยนะครับเพราะว่า เอฟ ซี เขาขูดจำมาให้แล้วผมจำที่เดิมเลยนะ ที่เดิมที่ เอฟ ซี ทำไว้ให้เลย แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับจะมีสีดำอีกเส้นหนึ่งนะเนี่ยเนี่ยเส้นเนี้ย ก็คือดึงออกไปนะครับดึงออกไปลอดไปใต้นี้นะครับก็เอามาเข้าแถบลำโพงนะครับ อ่านี่นะครับเนี่ยเนี่ยผมมาต่อตรงนี้นะเป็นแถบลำโพงฝั่งลบนะเนี่ยสีเขียวเนี่ยมาเข้า speakon เนี่ย เดี๋ยวจะงงนึงนะเดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว อ่าโมดูลนะครับโมดูลที่จะมาเข้า บวกกาวลบนี่นะเดี๋ยวต่อเข้าฝั่งนี้นะของของข้างซ้าย เดี๋ยวของข้างขวาก็ต่อเข้าหัวฝั่งนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมต่อข้างเดียวไปก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะมีไหมไหมครับเดี๋ยว ผมต่อไฟเข้าโมดูลข้างนี้แล้วนะครับนี่นะครับ นะ เดี๋ยวหงายให้ดูนะ แต่ว่าข้างนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะว่าเดี๋ยวผมลองทีละข้างครับถ้าไหม้จะได้ไหม้ข้างเดียวไปก่อน ก็คือไฟบวกนะครับที่ต่อสายเผื่อไว้นะครับก็เอามาต่อกับฝั่งคาปาฝั่งบวกนะครับแล้วก็กาวนะครับที่เอามาเลี้ยงบอร์ดไดนะครับเราก็ต่อกาวนะครับ แล้วก็ลบนะครับ อ่า ฝั่งไฟลบครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับสีดำเนี่ยครับเบอร์ สองจุดห้า ก็ต่อฝั่งนี้ครับเดี๋ยวลองก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามันจะไหม้กันมันไหม้อยู่ข้างเดียวนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมให้เห็น ลอง channel ด้านซ้ายก่อนนะ channel ซ้ายเป็น channel L นะครับฝั่ง L ผมต่อสาย jack phone เข้าแล้วนะ นี่นะครับผมใช้โทรศัพท์แล้วก็นู่นนะครับ mic เปิดแล้วนะนี่ครับสัญญาณ มาจาก mic ตัวนั้นนะ เพลงในโทรศัพท์เนี่ยผมเปิดแล้วนะครับ เข้ามานี่นะครับเดี๋ยวว่าผม ผมผ่านหลอดโหลดอยู่นะครับนี่นะครับหลอดโหลด แล้วก็ลำโพงนะครับผมต่อเอาแท็บดำแดงเนี่ยนะครับ ผม ลำโพงผมใส่แล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้มันเป็นดอกเบสนะมันจะไม่ค่อยมีมีเสียงคนนะครับอันนี้เป็นดอกเสียงกลางนะต้องใส่สองดอกจริงๆถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเดี๋ยวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวลองใหม่ครับเมื่อกี้นี้หลอดไฟแดงจ้าเลยครับเพราะว่าอ่าตรงนี้มันจะมีลายของฝั่งลบนะครับฝั่งนี้ฝั่งบวกนะครับพอดีผมไม่ได้ขันน็อตไงมันไปโดนกับไอ้แกนบูทเหล็กอะเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็เลยช็อตกันทำให้หลอดโหลดแดงนะครับแต่หลอดโหลดก็ยังจะแดงเนี่ยนะเดี๋ยวผมเปิดแล้วนะอีกรอบนึงนะครับ อ่า นี่ครับหลอดโหลดจะติดนิดนึงนะเพราะว่าวัตต์ตัวนี้มันเยอะนะครับนะครับเดี๋ยวเด็ดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงนะ เดี๋ยวนะเอาให้ดูให้เห็นมือผมเร่งดีกว่า อ่านี่นะครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยวลองอีกรอบนะครับเมื่อกี้นี้ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยครับพอดีสายอ่าอะไรนะ เสียบโทรศัพท์ผมมันมันดูดกับตัวนู้นนะครับมันก็เลยดังตึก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 นะครับนี่ผมแก้แล้วนะ เดี๋ยวลองเปิดนะครับ อ่านี่ครับหลอดโหลดแดงอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งนะ อ๋อนะครับมีเครื่องบินมาพอดีเลยนะ อ่านี่ คือดอกนี้มันจะมีเสียงกลางนะครับถ้าผมปลดดอกนี้ออกนะครับมันจะไม่มันจะไม่ค่อยมีเสียงกลางนะครับ นี่นะครับ ดอกนี้จะได้ยินเสียงนะ ก็หลอดโหลดก็จะขึ้นตามเสียงตอนที่เราเปิดเพลงนะครับนี่ครับเวลาผมเบาหลอดโหลดก็จะยุบตามนะแสงก็ยุบตามเดี๋ยวผมเร่งนะครับ ก็โอเคครับแต่ว่าไฟมันยังไม่ไม่วิ่งตามเสียงเบสนะเพราะว่า ผมยังไม่ได้ลงกาวไฟนะครับว่าไฟชุดเล็กกับไฟชุดใหญ่มันเป็นคนละเฟสกันนะครับ ก็ผมถอดหลอดโหลดออกแล้วนะครับเอามาเสียบปลั๊กตรงแล้วนะ เมื่อกี้นี้เวลาเปิดดึงไฟหน้าแท่นเนี่ยเหลลงมาเลยนะครับเพราะว่าไฟเวลามันตกคร่อมกับหลอดโหลดครับไฟหลอดโหลดมันจะดึงดึงให้มันสว่างแล้วก็ไฟจะมาไม่เต็มนี่นะแล้วก็ทำให้ตัวนี้อันนี้ผมไม่ได้ผ่านหลอดโหลดแล้วนะเดี๋ยวลองใหม่นะครับ พัดลมพัดลมหมุนดังเฟิร์สแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ผ่านหลอดโหลด อันนี้ไฟมาเต็มละเนี่ย คือเร่งฝั่งซ้ายนะแต่มาวิ่งฝั่งขวาครับเดี๋ยวผมจะกลับสาย L กับกับสาย สาย L กับสาย R ใต้ฝั่งนี้นะครับอันนี้ผมต่อสงสัยต่อต่อสลับกันไว้นะครับ ก็โอเคครับข้างนี้ดังแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองต่อเข้าข้างนี้นะครับว่าข้างนี้ผมยังยังลอยสายไว้อยู่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับอันนี้ผมเปิดอยู่นะผมลืมวัดไฟให้ดูนะครับ หม้อไฟ ห้าสิบนะครับพอบิดแล้วก็จะได้ อันนี้เอาเอากาวกับบวกก่อนนะ กาวกับบวก ได้เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบถ้าวัดเฟสตรงข้าม ได้ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ โอเคครับเดี๋ยวนะไฟจะตกเลยไหมเนี่ย อ่านะครับไฟยังคาอยู่ใน capacitor นะครับ เดี๋ยวค่อยๆไหลลงไหลลงนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมรอไฟยุบลงหมดแล้วผมมาต่อข้างนี้แล้วลองสองข้างเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ ที่แผ่นเป็นตรงนี้นะเดี๋ยวนะ เนี่ยนะ ผมได้เอาคัตเตอร์ปาดออกแล้วนะครับนะกล้องเข้าไปไม่ได้ครับติดติดหม้อแปลงนะ ผมไม่แหงนได้เท่านี้ คือแผ่นเป็นตรงนี้ มันมาใกล้กับรูนะครับ นะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมาใกล้กับรูแล้วตอนที่ผมลองแล้วหลอดโหลดมันแดงอะ่ะ เนี่ยมันมาลงกับโบ๊ทอะโบ๊ทของ เอฟ ซี เขาทำมาเป็นแกนนะครับผมปาดออกกันแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรครับอันอื่นก็ห่างห่างอยู่มีใกล้อยู่อันเดียว แล้วก็ อย่าลืมนะครับป้องกันลำโพงนะครับป้องกันลำโพงต้องลงกาวด้วยนะนี่นะครับผมลงกาวตรงนี้นะครับเอามารวมกับกาวชุดใหญ่นะ ชุดชุดที่เอาไปลงกล่องนะครับนะครับลงด้วยนะครับเพราะว่าเวลาไฟรั่ว ลงกาวอะป้องกันลำโพงมันจะตัดไฟออกลำโพงให้นะครับ พอดีผมขันแล้วไงผมขันแล้วผม อ่าผมขี้เกียจรื้อแล้วผมขันน็อตเรียบร้อยแล้วผมก็เลยจำตามอ่าข้างบนเลยนะครับปกติผมจะจำข้างล่างนะแต่จำข้างบนก็ได้ไม่เป็นไรครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง อ่าข้างซ้ายนะว่าข้างซ้ายต่อเสร็จแล้ว ก็ นี่นะครับ หลังจากที่ต่อไฟเข้าบอร์ดไดข้างนี้นะ โมดูลกับบอร์ดไดข้างนี้ผมเก็บสายแล้วนะครับนี่นะครับเก็บสายแล้วก็นี่ครับแล้วก็สายอันนี้เป็นสายของอ่า พัดลมนะผมจะไม่ได้แปะกาวให้นะผมจะเก็บแค่เป็นบางเส้นนะ อย่างเส้นบางอย่างเนี่ยผมก็ไม่ได้แปะนะเพราะว่าเผื่อให้ซ่อมได้จะได้ดึงออกมาแงะแล้วก็ทำงานได้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปแปะหมดทุกสายนะเราจะแปะเฉพาะสายที่อ่าเราไม่ได้ไม่ได้แบบว่ายังไงมันยาวเกินไปนะครับอย่างเงี้ยก็จะแปะให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะอันนี้สายสัญญาณนี่วิ่งอยู่ด้านข้างนะอันนี้ก็ไม่ได้แปะนะ หยดไว้ให้ตรงนี้แค่อันเดียวเองหยดตรงนี้ตึงนะมันวิ่งสวยดีอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมต่อหลอดโหลดอยู่นะ นี่นะครับเดี๋ยวหลอดโหลดมาใกล้นี่ แล้วก็เพลงนะผมเอาจากนี่นะ เดี๋ยวนะ อ่าเปิดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิด ด้านล่างก่อนเพราะว่าเราจะเอาสัญญาณตัวนี้นะครับ เข้ามาเนี่ยนะอันนี้ channel ซ้ายเนี่ยนี่ channel ขวา channel ซ้ายนี่ก็ L นะครับ channel ขวาก็ R นะครับ ลำโพงก็อันนี้นะใช้ดอกหกนิ้วเอาข้างนี้นะแต่ดอกอันเนี้ยมันจะดังเสียงเสียงกลางจะดังดีกว่าอันนี้เป็นดอกลำโพงเบสนะผมแงะเอามาจากตู้อะไรนะ ตู้ ห้าจุดหนึ่ง ไงอันนี้เป็นดอกลำโพงเบสของ ห้าจุดหนึ่ง นะ มันไม่ใช่เสียงเสียงกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันจะมีแต่เบสแต่มันก็ออกนิดนึง อ่ะอันนี้ผ่านหลอดๆอยู่นะ ปึ๊บ เพราะว่าหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับลูกลูกใหญ่มากเลยนะครับ ก็จะมีการโหลดของหลอดไฟนะครับเนี่ยครับติดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิด channel ซ้ายนะ ก็โอเคครับเดี๋ยว ผมจะลอง อ่าเอาหลอดโหลดออกนะแล้วก็ต่อตรงเลยนะนะครับผมถอดหลอดโหลดออกแล้วนะเสียบเสียบปลั๊กตรงจากอ่าปลั๊กสามตาแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ อ่าลำโพงเด็ดแล้วนะ อ่าป้องกันลำโพงเด็ดแล้ว ไฟขึ้นแรง ก็โอเคครับเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ผ่านหลอดโหลดแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองมาวัดไฟป้องกันลำโพงกับไฟที่ไปเลี้ยง อ่าชุด ชุดพัดลมนะครับบิดพัดลมนะครับว่าเวลาเราไม่ได้ผ่านหลอดโหลดเนี่ยไฟจะขึ้นเท่าไหร่ ว่าเมื่อเมื่อตอนต้นนะผมผมวัดให้ดูผ่านหลอดโหลดนะไฟมันก็เลยไม่ถึงนะ อ่าพัดลมสี่ตัวนะครับเหลือสิบสามโวลต์นะครับ ส่วนอันนี้ไฟอ่าสิบแปดนะ อ่าอันนี้ไม่ต้องวัดครับเพราะว่ามันมันบิดออกมาตรงนี้ครับไม่ต้องวัดอันนี้ผมวัดให้ดูพัดลมเฉยๆนะครับ ว่าตอนนั้นที่เราวัดกันมันตกเหลือแค่ อ่าไม่ถึงสิบสองไม่ถึงสิบสามนะครับตอนนี้มันขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าเราไม่ได้ผ่านหลอดโหลด ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา โหลดกำลังวัตต์นะครับ ว่าได้กำลังวัตต์ข้างละเท่าไหร่สองข้างเท่าไหร่ บิดได้เท่าไหร่โหลดแปดโอห์มสี่โอห์มแล้วก็สองโอห์มเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำแบบ วัดกำลังวัตต์ล้วนๆนะครับ ว่าหม้อแปลงลูกเดียวเนี่ยไฟสองเฟสเนี่ย อ่าอย่างที่คนเข้าใจว่าโหลดข้างเดียวเนี่ยมันได้อย่างสมมุติว่าข้างนี้มันได้โหลดสี่โอห์มอย่างเงี้ยได้ ได้ที่อ่าสี่ร้อยวัตต์อย่างเงี้ยพอโหลดสองข้างเนี่ยมันจะยังได้ที่สี่ร้อยวัตต์ที่สองข้างอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันจะตกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ